เราจะพาเพื่อนไหนมาอีก
ไม่ถือไม่ถือ
I will ensure that the family name lives on. จำได้ว่ามันมีสลิงอยู่
เฮ้ยมึงเห็นกูลงกับผู้ใด
พอมึงต้นดงตีนเลยน้อง กับเฮานี่นะมึงถามอยู่ไหน นี่กอแก้วกอแก้วท่านอยู่หรอวะ
ลงมากูได้เอแค่ไหนกระโดดกระดิก
ต้นข้างหน้า
ลงมากูได้เป็นป๊อกป๊อก
มีหนึ่งโต
บอก
อุ้ยนี่เหี้ยปืนปอกปอก หรือบ่บ่เราบ้านหลังนี้ได้บ้านหลังข้างหน้าเพราะมันมีปืน
เหมือนว่าเฮามันไม่รอเหมือนพ่อหนุ่มหน้าผีอะไรสิ
ตาไป
ห้ามหมายเลขสี่
หาล้านแต่ในเบิร์ดมือเห็นว่ายาเพชร
โอ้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 ย
เฮ็ดเพลงตั้งแต่เช้าไปจนคน คนกำยังไอ้มันโตจึก
เจ็บคอ
เหี้ยอะไรวะ
ยัง
มันหลอกเพลง
ล้านเดียวแล้วยาล้านล้านล้านแบงค์ล้านฉันห้าใบแต่แบงค์พันกูห้าล้าน
โอ้โห เหี้ยข้างเดี๋ยวลอยตายทีละคนทีละคน
มึงว่าเจ้ามันบอล่อเหมือนไอ้นุ่มนะ
คน คนอยู่พีตายหมดเลย
แต่ในเบิร์ดมือที่เป็นยา
คนโดดข้างหลังมันมาตายมันที่เหลือตายไปหรอ
เฮ็ดเพลงตั้งแต่เช้าไปจนขนขาคนเชี่ยวยัง อาเจ้
มึงมึงบักเกิด
ต้นมึงให้ยังต้น
เดี๋ยว
ไม่ลองเรือเลยดาบให้ยังไงน่ะ
มัน มันจะกลายเป็นหอน
สู้บักเก่ามึงให้บักเก่าสู้จังได้มึงบ่บักเก่าว่ะ
กูก็ยกบาน
เออเบอร์สี่น่ะ
กูเบอร์สอง
ฮะ กูเบอร์สองไอ้สัส
มึงเบอร์สี่สัตว์
มึงเบอร์สี่ไอ้เหี้ย
ไหน กูเบอร์สอง
ซุปเปอร์
มึงเบอร์สี่
กูยังเล่นอยู่นี่แม่
สอง
เนี่ยมึงกูกำลังตีอยู่เนี่ยตีบ้านอยู่เนี่ยเนี่ยแล้วกระโดดเข้าหน้าต่างเราเนี่ยเนี่ย มึงอะตายเลยโว้ยสัตว์
ไหนวะ
ต่อไปมึงจะเห็นหยังอ่ะ
ทักว่า กำลังจะเล่นอยู่แม่
คุย
เนี่ยเล่นเขาประตูหิเนี่ยเล่นเขาห้องสมุดเหรอเนี่ย
เออเออ
ห้อง
กำลังจะกระโดดออกกากหน้าต่างชักปืนฟาคุยยัง
ฟัก
โอ้ยอย่ามาเล่นกูกูกำลังจะเล่นอยู่ บอกกูมึงอากาศตายชุบกูได้บ่
โอ้ซุปกู
เออไม่ด่ากูมาสู้ดีกว่าวะสู้ก่อนเลย
กูออกดีกว่าวะ
เฮ้ยต้นต้นไอ้เจ้ามันแหละ
ไอ้ยุบยุบหนีหนีโอ้
ยกนี้
มันยังมันบ่มีปัญญาเกิด
ไม่สู้กันไหน สู้กันนี้นะ
ต้นมีกี่เหรียญต้น
ฮะ
มีกี่เหรียญ
อันนี้มา
โอ้ย
มึงไปมึงไปเบิ่งบักต้นเก่าคนสองสามสี่มึงคิดว่ามึงหลอด
มันใส่วิกเตอร์
วิก
เฮ้ยมันบ่ไหว้
โอ ยเฮีย
ชุบกูก่อน
ข้าง หากันเลย
บอกก่อนมันบ่มีปัญญาเกิด บ่ได้มันมึงบ่ได้ยินดอก
ก่อนมัน ก่อนมันด่ามึงว่ามึงบ่มีปัญญาเกิด
มันมึงคือกันนะ
กูมี เฮ้ยเอ้ยพันเดียว
กูบักต้นก็กู ซุปหลาก็บักเก่า แล้วก็ไพ่ปากมาก็ต้องจุบ
เมื่อคืนสองคนนะต้นกูขอโทษ
เออ
เมื่อคืนสองคนนะกูขาดเหรียญเดียวต้น
แอนเด้
เอ้ากูว่าทุบจะแบนกูเสยเนาะ
เดี๋ยวเจ้ามันให้หล่อหมดแล้ว กูแบนมึงแบนขึ้นเด็กกูแบนมึงเหรอเดี๋ยวนี้
มึงแบกขึ้นไหน
เจอกูแน่ มีคนมีคนมีคน
ลงติ๊กต็อกขายกันดิ
โอ้ย ดาวคู่ดาวคู่ชุบชุบชุบแล้วก็ก็ก็ดาวคู่
เป่าเป่า
โอ๊ ย
เป่าเร็ว
ตั้งประตูหาพองบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู
ขอบคุณนะ เอาเลยเอาไปเลย
เจอกูแน่กูมีเหรียญพอดีเลยว่ะพี่
อืมชุบไปดิ ให้ไม่กี่เหรียญ
ร้อยเดียว
คุย บอกว่ากูมีกูมีอยู่สามร้อย
มาเอาอยู่นอกหน้าต่างด้วยล่ะ ไอ้ทิ้งไว้อยู่พี่ไหม
อ้าวอีบอกอ้ายเดี๋ยวกูตบ
น้องทิ้งไว้อยู่ไหมคุย
อ้าวเหี้ย
มึงเดินมึงคุย
อ๋อ
กูเตะหน่อยมันสิบคนแล้วเนี่ยกูไม่ยันดอก
อืม กูว่ามึงหัวเจ๊
แค่เด็กหน่อยนะต้องกัดหัวก็ผู้ใหญ่ดอก
ควายตอนมันเกิดแล้ว
โอ้บอกให้ก็บอกดูเดี๋ยวบอกเย็นบอกเว้ย บอกต้นหลุดไอ้เหี้ยต้น
เกิดแล้วเกิดแล้ว
จน จนมหาหี
มึงหูดิมึงเกิดตั้งโดนเหรอ
โอ้ยรถกูขึ้นกระตุกอ๋อรถกูมันเป็นยี่หยังนี่แม่มึงเบิ่งกูมึงเบิ่งรถกูเอามึงเบิ่งมึงเบิ่งเอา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 
เรียบร้อย โอ้ โอ้มาแล้วครับเสียงรถ
แต่อยู่ไหนมึงอยู่ไหน อ๋อนี่ไฟไหม
มีแล้วคนนั้นจะกันนะ
เป็นกูบาพุ่งไอ้เหี้ย
ตาย ตาย ตายไปถ้าเกิดมึงก็ตายแล้วเนี่ย
ไป เฮ้ยทำไมกูสามารถเปลี่ยนปืนนี่หนีได้วะ กูเพิ่งรู้เนี่ย อะไร ไหน ไปตรงนั้น วายมึง ปล่อยกูนะ จับไม่อย่างมึงเบิ่งมึงเบิ่ง มึงอันนี้นะกูจับมึงตัวมึงเบิ่งกูเปลี่ยนปืน มันจับไม่อย่างโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ระวังคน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 เมื่อขึ้นไปว้ามันกินยังตามทางยังไง
คือจังหวะมัน
กูหิว หิวเขา
ไม่กินว่ะ
หิวเขาในสวนบักเก่า
มึงมึงขี่สปอร์ตไปเอามาใส่เอง
โอ้ยโอ้ยบอกมังกรตายใช่ไหมนี่
ต้นอยู่ไหนต้น ต้นตาย มานี่แช่งบักต้น
โอ้ยว่ามันจะตายเลย
บ้า โอ้ยกูว่าอยู่กูด่ะ หมูมอไซค์
ย่างไก่ไม่จ้าย่างไก่
ซุปบักเก้าไอ้พวก
ซื้อบักเก้าบักเก้า ไอ้ผู้แม่งมึงดูท่านได้ตาย
เฮ้ยพวงจะตายแล้วเนี่ย ตาก็กูอีกเบอร์สองมันตึงกว่ามึงเลย
เชือกปืนแดง แล้วกูคิดเดียวให้หยัง บัก กูเก่า ไม่เก่าเก่าเปลี่ยนไปใส่นี้นะ ว้าวประตูแขนหวานเกิดแล้ว
โอ้ปืนแดงสอง กูฆ่าเต็มเลยบู
เร็วเร็วเร็ว กูข้าวกูบริเวณกูเรียนตั้งพวกซาไน เอ ดับเบิลยู มึงจะ
จะไหนก็มี
ซาไนยัง
จะไหนจะไหนค่ะ
แซ่บของหวานกันทั้งนั้น
จะไหนค่ะ
มันต้องอย่างมันตายซะเนาะวะ
กูเรียนตั้ง เอ ดับเบิลยู กับบาลี
วันไอ้วัน
ตอนนี้กูไม่สกินบาลีกูถึงได้เจอบาลีจักเกม
แต่ผมมึงก่อนจี
ของแซ่บของหวานกัน เดี๋ยวเราจะไปทุบวงกันเลย
เราจะไปล่าคนกันเด้อจ้ะ
ขอของหน่อย
ได้แล้วผมมองเน่าดิ
ของอยู่
เฮ้ยใจเย็นเย็น
ของอยู่
ตอนไม่เก่ากูนั่งกินเห็ดแบบไม่จ่ายเงินอ่ะเพราะมันเป็นเห็ดป่า พอกินแล้วกูตายเพราะเห็ดเมา โยโย่
เบอร์เก้า
เดี๋ยวไปหาด้วยก่อนน้องรัก โอ้ยเหี้ยโอ้ยตบปากไว้ได้มาหาแมงเลย เฮ้ยไอ้ดอก มันมีตัวโดดลงมาแล้วกูได้เอ็ดออกก่อนไอ้เหี้ยมึงมาอุ้ยชนะ
และ
ตัวไหนมันคือเสียงสั่น
ออกออก
ก็บ่ทันกาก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 หลายดีไหม
แต่มันไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกก่อนไม่บอกเป็นตะบชุบชิบหายเลย
ตานาเข้าคือมาเก้า
มึงละตายก่อน มึงมึงมึงเลย
เห็นมันก็นางอยู่ข้างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันก็มีฟุตซี่มาของเรานี่เลย
กูเหรอ มันแดงขางกูมันดังทุกคน
เออนี่ดิไอ้ดอกมันมีตัวโดดลงมาแล้วมันจะเก็บของตัวกู
ไอ้ตัวไปซ้าย
มันอยู่ข้างนั่น
ไอ้
มีแต่เอ็มพีกับปืนนั่นน่ะกลัวซะไหนมา
เอ็มพีสี่
เออ
ไหน
หรือว่าสั้นมันไม่ล่อมันไอ้นี่ กระเป๋าสี่ห้าหก ตายตายตาย ว่ามันอีกแล้ว
ดอกฮี
ต้นต้นมาชุบต้น
หัวต้องเข้า
สวยสวยมึงไอ้เจ้า เฮ็ดระเบิดคนยางดี ไอ้เอ้ยแล้วแม่งล็อก skill กูโคตรโดนน่ะไอ้เหี้ย กูโดนล็อก skill ทั้งบ้านทั้งบ้านผู้ไหนเห็นป่ะไอ้วะ ระวัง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 มันเล่นเป็นมันดึงเชิงเป็น
มันมันบ่อยู่ มันเลย เอาเลย
ขังถึงขังถึงอะไรอยู่นั่นละ
เจ้าระเบิด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดนโดนกูโดนโดน
ดันไปก่อน
มาว่ะกูเดี๋ยวมา
อยู่ในบ้าน ไม่ต้องครับ
ตามมือ เดี๋ยวเพื่อน ตามมือรอ แล้วมันตีตกเปาสี่ห้าหมื่น โอ้เขาจะมีกระสุนใช้ในบอกก่อน บอกขนาดไหมที่มันตาย
ใส่
โอ้ยเฮียกระสุนใช้ในไอ้ยว่าเป็นกระสุนลูกซองกูบ่มีเลย
ไอ้ที่ที่เป็นไง
ได้บอกกันนะที่มันตาย
มันตายแล้วกูยิง
แล้วมันมันอยู่เด็ก
เฮ้ยกูไม่เก็บเสียงสามารถร้อย
ล่วงล่วงนึงล่วงนึง
เก็บเสียงกู
เก็บเสียงกูมีแล้วกูมีแล้วเก็บเสียงอ่ะ
เว้ย
ถึงมาตัวหนึ่งถึงมาตัวหนึ่งน่ะข้างๆอ่ะเห็นป่ะมาแล้วเขาแล้ว
มันยังบ่ขึ้นมันยังบ่
กระสุนสไนด์กระสุนโอ้ยเฮียเขาเลยจะปืนลูกกันวะไปเล่นทำไมวะ กูซ่องมึงทำยังไง อยู่ข้างล่างหมอกูนึกอยู่
ไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโป
ลงมาลงมาลงมา
ขึ้นบ้านอ่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลยหลายคนยังเห็นเอาบนหลวงเนาะ
มันลงไปแล้ว
ไปต้นต้นต้นระวังต้น ไม่ไผ่ไม่เรียนบอกกูคือตอนไหนเอ้ยแม่กูจะเอาเนี่ย ร่วงร่วง วงแรงวงแรงระวัง
เหลือแต่เจ็บ
เฮ้ยเจ้านี่มันมีสไนมันมีกระสุนสไนอุ้ยบาเลตด้วย
ของอยู่นี่ขอยาไง
ยี่หก
ไอ้กูมาเจอบาเลตตอนไอ้หลังเกม
เอ้ยไม่อยาก
วันนี้ที่ไหนมีอ่ะยี่หกยี่หก
ไอ้มีแปดกองไอ้มีแปดกอง
เอาเอาบวก อู้ก็เตือนอะไรดู
โอ้ทุกคนต้นติดติด
ดูข้างหลัง เฮ้ยขึ้นมาเทิงขึ้นไปทั้งบ้านหาหามุมเล่นได้เปรียบ
ไปหามองชุบนะไปหามองชุบนะหามองชุบนะ
หามุมเล่นให้ได้เปรียบ
ไอ้พวกก่อนไปชุบนะก่อน
มันมีเหรียญ
กูมี
ก่อนเร็วก่อนเร็ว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 ก่อน
เหี้ยให้แค่ให้ได้
ไปมันออกไปว่า
อยู่ก่อนไปชุบก่อนเปิดตา
ก่อนจะฆ่าจะเก็บของกะก่อน
ไปชุบไปชุบไปชุบ
โอ้ใจเย็นๆโอ้ยจีฟ้าเกิดไปไหน
บ่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านตายเบิดเลย
เยี่ยมขอสปีดแป๊บนึงเลยขอสปีด
เนี่ยเปล่าดิ
เนี่ยผม
เล่นมาก
เมื่อก่อนเป็นคน
ไหม ตายเพื่อนนักเขียน เล่นได้เล่น
ทุบเราขึ้นมาทั้งบ้านเลย ไปเป่ามันโดนเป่าไหมมันโดนละมันโดนละ
เอาล่ะ
ตายไปทีนึงไปเราสองตัวเลยเมื่อกี้
เฮ้ยห้องห้องเหลือสี่คนมันนอนไม่เหลือสี่ตัว มันเหลือหาที่โตเนี่ย
ไว้ขอบคุณมาก
ไอ้พวก
ได้ไปชูได้ไป ไปนึงได้ได้ไปชูเอง เอ้า
โอ้ยเยี่ยม
โมไปยังโมไปยังโมไปยัง บังให้แน่บังให้แน่โอ้โหน้อยเดียวเอง
ไปชุบก่อนก่อน
ชุบก่อนชุบก่อนต้น ก่อนก่อนเร็วก็เกิดมาเผาชุบเอามึงยกเลิกเหี่ยง
นี่
ต้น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 ใจเย็นต้น อย่าลนอย่าลนอย่าลน
โอ้ใจเย็นนะ
อย่าลนอย่าลน สามสามลาดคิ้วลาดคิ้วลาดคิ้ว มึงสามจากไหนมันมาถือว่ะ
มาดู
เจ็ดคิ้วหนึ่ง
เย้
ขึ้นแดงไป
ไอ้พวก
แดงสองดาวไป
ยึดขึ้นแล้ว
ว้า
ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไอ้พวกมึงจำได้ปะ ตอนที่ ทำให้ขึ้นแรงสูงเราไม่ขึ้น
เออแมน
เออชิว
เอาเหตุการณ์เอา มาต่อไหม
ก่อน ต้นผมมองลง
แต่ทำไมเขาต้องมาตกตัวอุบัติอุบัตินี่
Get too close. You might get, you might get burned. แล้วให้มันไปชุบเลือกยางเนี่ยคือเราห้ามกด น้องให้มัน
กูว่าแล้วตาที่แล้วกูคือเล่นบ่ได้บ่ได้เอาตัวคอมโบมันมา ไม่ใช่ปะ เดี๋ยว ไม่เอากายชาไม่ค่าเหรียญไม่เหรียญอะไรวะ เรา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอ